พี่น้องเอ้ยเสียดายอีหลี พี่น้องเรียกเขาเขาได้ไปเขาถูกปูเนาะนี่เนาะนะครับ แต่ว่าผมบ่ได้โฟกัสบ่ได้ดัน ผมเสียดาย สี่หนึ่งมากกว่าพี่น้องเพราะความหวังผมอยู่ที่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ตัวเดียวเลยหนึ่งสี่ก็ไปออกออมสิน เต็มเต็มตัวเดียว บัดที่นี่ธูปปู่เนี่ยผมไปจุดนะมันขึ้นเลขสองทางข้างนึงมันขึ้นห้าหกหนึ่งอีกข้างนึงมันขึ้นแค่ห้าหกครับผู้ใดเบิ่งในอ่า YouTube อ่ะผมอัดคลิปลงไปอยู่ แต่ว่าก็เสียดายพี่น้อง ผมก็บ่ได้โฟกัสเอาตรงๆ ผมก็บ่ได้ซื้อ หามเลยแล้วก็บ่ได้ดันนะบ่คิดพร้อมว่ามันสิออกตัวเก่าผมอ่ะมัก สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ตัวเดียวเลย ออกสามหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นสูตรเก่าอ่ะสี่สามเห็นบอกผมให้มักคักสี่หนึ่งกับสี่สามถ้าเอาวินกันนะมันจะเป็นสี่สามหนึ่งเลย แต่ว่าก็ คือว่าล่ะบ่ได้วินก็ผ่านไปแล้ว ส่วนสามหนึ่งก็แต้มเดียวเฮ็ดผมเทละแต้ม ส่วนออมสินก็ไปออกพุ่น คือว่าล่ะมันก็ไปซื้อออมสินไปก็ถือมันก็มักไปออกได้คืองวดก่อนก็ไปได้ไปออมสินคือกันอ่ะพอเป็นหยังพี่น้องผู้ใดสู่ต่อก็สู่ผู้ใดบ่สู่ก็หนีโลดสำนั้นเด้อพี่น้องเด้อขอโทษหลายๆครับสำหรับมื้อนี้ผู้ใดด่าก็บ่โกรธดอกบอกอย่างเดียวพี่น้องผมบ่อยากไปตอบหรอกเนาะเออหลายคนก็ว่าเลิกให้ได้หรือยังนะครับ ผมก็ให้อยู่เฟซผมพี่นะครับ พี่น้องบ่มักก็อ่ากดบล็อกผมโหลดเด้อนะครับ ผมบายแหละบล็อกผมโหลดนะครับ ผู้ใดบ่มักก็เลยเนาะเอาพี่น้องเสียดาย
ให้เลยเด้อโค้งสุดท้าย สิบหก กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ใดผ่านไม่เห็นคลิปนี้ ถือว่าเขามีบุญร่วมกัน ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งในงวดที่จะถึงนี้อาจารย์ให้เลยเด้อ ให้เลยเด้อ